สรุปข่าวลือตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันที่ สี่ เดือน สาม ปี สองห้าหกแปด นะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ มีกระแสข่าว gossip ออกมาจากทีมทอล์กมีการระบุออกมาครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวอันเดรีย คัมเบโซดาวเตะตัวเก่งของทางยูเวนตุสนะครับ ซึ่งว่ากันว่าเป็นนักเตะที่เป๊ปชี้เป้า แล้วก็มีความต้องการเป็นพิเศษนะครับสำหรับกัมเบโซในตอนนี้ครับ เจ้าตัวเล่นได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ถนัดทั้งสองฝั่งนั่นเองนะครับวัยเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปี อยู่กับยูเวนตุสมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็มีการพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุด แล้วก็สำคัญที่สุดในเวลานี้ของทีมนะครับ นักเตะรายนี้ครับลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับยูเวนตุสเป็นหลักในช่วงฤดูกาลนี้ ยิงไป สอง ประตูแล้วก็ สอง แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสอง เกมในทุกรายการนะครับ ส่วนในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบสี่ กาเบโซครับลงเล่นในตำแหน่งกองกลางทางฝั่งขวาเป็นหลัก แล้วก็ทำไป สาม ประตูแล้วรวมไปถึง หก แอสซิสต์ด้วยกัน จากการลงสนาม สามสิบเก้า นัดในช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับกระแสข่าวลือที่สองครับมีรายงานกันออกมาจาก Give Me Sport นะครับระบุกันออกมาว่าอีฟบิซูมากองกลางของท็อตแนมสเปอร์มีโอกาสย้ายออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งสัญญาของบิซูมาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก นะครับแล้วก็สัญญาณที่จะมีการต่อสัญญาเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนทำให้นักเตะอาจจะมีการพิจารณาเกี่ยวกับทางเลือกของเขาหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้ตามรายงานครับมีการระบุมาว่าพาเลซครับกำลังติดตามสถานการณ์นักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดแต่ดูเหมือนว่านักเตะต้องการย้ายไปเล่นในลีกฝรั่งเศสมากกว่าก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะเป็นทีมไหนนะครับส่วนเรื่องของจอห์นนี่คาร์ดาโซกองกลางของเรอัลเบติสนะครับล่าสุดครับนักเตะรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับท็อตแนมสเปอร์ในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับนักเตะรายนี้ครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับแต่ว่าก็มีระยะเวลาของสัญญาหรือว่าเงื่อนไขซึ่งเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาดังกล่าวครับจะมีระยะเวลาสั้นๆครับตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนจนถึง สิบ กรกฎาคมเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางท็อตแนมสเปอร์ต้องรีบตัดสินใจนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวว่าจะมีการดำเนินการดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมหรือไม่นะครับในพื้นที่กองกลางรายใหม่นะครับส่วนเรื่องของ director คนใหม่ของทางอาร์เซนอลนะครับตอนนี้กระแสเนี่ยก็โยงไปที่อันเดรียเบต้าโดยที่โปรไฟล์ของอันเดรียเบต้าที่มีส่วนกับการซื้อนักเตะเข้ามาให้กับแอตมาดริดเนี่ยซึ่งมีดีลไหนที่ถือว่าเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมบ้างนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการส่งผลดีต่ออาร์เซนอลในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดเบต้าเนี่ยมารับงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับที่ผ่านมาครับทางเบต้าเนี่ยก็มีการค้นหามีการผลักดันมีส่วนร่วมเรื่องของนักเตะชั้นนำที่ตอนนี้เป็นนักเตะระดับท็อปไปแล้วนะครับอย่างโรดรี้แล้วก็ยังมี ส่วนในเรื่องของการนำเข้าอองตวนกริสมานนะครับรวมไปถึงยานโอบลักนะฮะเจ้าตัวก็มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกันหลุยส์โซเลสนะครับที่ดึงกันเข้ามาแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆแต่หลุยส์โซเลสก็มีผลงานที่ดีเช่นกันมีในรายของดาบิดเบียย่านะครับก็ถือว่าผลงานดีโดดเด่นเช่นกันฮูเดนอาวาเลสนะครับที่ตอนนี้ก็ดีแบบต่อเนื่องคาเรนทิปเปียถึงแม้ว่าจะเป็นการย้ายมาแบบสั้นๆแต่ว่าก็ส่งผลด้านบวกเป็นอย่างมากยานิกคาราสโกนะครับมาร์กอสยอเรนเต้ที่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นตัวหลักนะฮะเดียโกโชต้านะครับก็เคยมีการเซ็นเข้ามาในสมัยที่ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับมาติอุสกุนย่าทางเบอร์ต้าเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีรายชื่ออื่นเพิ่มเติมนะอย่างเช่นโทบี้อันเดเวเรลนะครับสตีเฟนซาวิดนะครับมาริโอเออร์โมโซโรดิโกเดอปาวคอนเนอร์กาเลเกอร์แองเคิลคอริอานะครับมาซูกิราอูเคเมเนสอาบาโรโมราตาก็มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดครับตามนี้นะสำหรับผลงานของอันเดรียเบอร์ตาที่เอามาฝากกันนะครับแบบสั้นๆส่วนอนาคตของอังเดรโอนาครับตอนนี้ตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์มีการระบุว่าทางองเดโอนาน่าครับไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่าเรื่องของผลงานของเจ้าตัวเนี่ยนะครับทำให้รูเบนอมอริมรู้สึกไม่พอใจกับผลงานภาพรวมในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับขาดความสม่ำเสมอนั่นแหละนะครับทำให้ทางรูเบนอมอริมก็ได้มีการแจ้งไปยังบอร์ดเบื้องบนครับให้มีการหาผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาแทนที่โอนาน่านะครับในช่วงฤดูกาลหน้าแต่สุดท้ายแล้วครับตัวของโอนาน่าเองก็ขออยู่สู้ต่อไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องการย้ายทีมสัญญาของเจ้าตัวเนี่ยก็จะมีจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ก็เหลืออีกเยอะเลยพอสมควรนะครับพอมีกระแสข่าวเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตามรายงานล่าสุดจากมิลานไลฟ์มีการบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาเกี่ยวกับการเซ็นผู้รักษาประตูรายใหม่แล้วก็เล็งไปที่เป้าหมายเดิมอย่างไมค์เมนยองผู้รักษาประตูตัวเก่งของเอซีมิลานวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับซึ่งก็เคยเป็นตัวเลือกแรกๆของแมนยูมาก่อนแล้วก็ว่ากันว่าไมค์เมนยองในรอบนี้ตลาดซัมเมอร์นี้อาจจะพิจารณาเรื่องการย้ายทีมนะครับส่วนเอซีมิลานก็พร้อมปล่อยถ้าเกิดพวกเขาได้เรื่องของข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามานะครับสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างครับมีกระแสข่าวก็สืบกันออกมาจากทีมทอล์กระบุออกมาว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอสำหรับอเดโมล่าลุคแมนแนวรุกของทางอตาลันตาที่มีโอกาสการย้ายทีมสูงมากในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งอาร์เน สล็อตเองก็สนับสนุนเกี่ยวกับดีลดังกล่าวในการดึงนักเตะรายนี้มาสู่ทีมเช่นเดียวกันตามกระแสข่าวนะครับลุคแมนทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในตอนที่เจ้าตัวอยู่กับเอเวอร์ตันในลีกอังกฤษยิงไปสี่ประตูแล้วก็ทำไปเพียงแค่สองแอสซิสต์จากการลงเล่นสี่สิบแปดเกมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแนวรุกรายนี้ทำผลงานได้ดีกับอตาลันตายิงไปสี่สิบเก้าประตูแล้วก็ทำไปยี่สิบสองแอสซิสต์จากการลงสนามหนึ่งร้อยแปดนัดให้กับอตาลันตานะฮะแล้วก็ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำซีซั่น สองพันยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบสาม แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบสี่ ด้วยนะครับเอาเป็นว่าผลงานดีครับกับทางอาตาลันตาแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังแสดงความสนใจอยู่ ขณะที่โจชัวคิมมิดนะครับตามรายงานล่าสุดอินเตอร์มิลานเป็นทีมล่าสุดครับที่แสดงความสนใจกองกลางวัย สามสิบ ปีรายนี้นะครับซึ่งนักเตะเนี่ยก็สัญญาตอนนี้นะครับยังไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่ยังหาบทสรุปร่วมกันไม่ได้ทำให้คิมมิดอาจจะจบบทบาทกับทางบาเยิร์นหรือต้องบอกได้ว่าเป็นฤดูกาลสุดท้ายของคิมมิดกับบาเยิร์นแล้วนะครับในช่วงฤดูกาลนี้นะฮะสัญญาก็อย่างที่บอกกันไปครับไม่คืบหน้าทำให้การย้ายในช่วงซัมเมอร์ก็มีโอกาสที่จะย้ายไปแบบฟรีเอเย่นนั่นเองนะครับนักเตะสามารถเลือกได้นะครับที่ผ่านมาครับนอกจากอินเตอร์มิลานแล้วที่เป็นทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจเนี่ยก็ยังมีอาร์เซนอลลิเวอร์พูลที่แสดงความสนใจนักเตะรายนี้เช่นกันแต่ปัญหาก็มีอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าจ้างที่เชื่อกันได้ว่าอาจจะอยู่ในระดับสูงในการย้ายทีมนั่นเองนะครับขณะที่ในรายของนิโก้ปาสตามรายงานจากคอร์ออฟไซด์ครับเล่นข่าว gossip กันออกมาว่าอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรในยุโรปครับที่แสดงความสนใจนิโก้ปาสกองกลางของโคโมในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับนอกจากอาร์เซนอลแล้วยังมีเอซีมิลานแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังจับตามองดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้อยู่นะครับซึ่งผลงานในช่วงฤดูกาลนี้น่าประทับใจภายใต้การคุมทัพของเชสฟาเบกัสนะครับมิเกลเตลต้าครับกำลังมองเรื่องของกองกลางรายใหม่เข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็มาเป็นตัวหมุนเวียนกับมาร์ตินโอเดนกาที่มักจะมีอาการบาดเจ็บนะฮะซึ่งนักเตะรายนี้ทางอาร์เซนอลก็สนใจเป็นพิเศษนะครับก็มารอติดตามกันส่วนในเรื่องของเบนจามินเซสโก้ครับหลายๆทีมที่จ้องศูนย์หน้ารายนี้อยู่นะครับก็อาจจะต้องคิดหนักไปเนื่องจากเรื่องของออปชั่นการดึงตัวเนี่ยจะมีมูลค่าที่สูงขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับโดยก่อนหน้านั้นครับค่าตัวในการย้ายของเซสโก้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ล้านยูโรจากเดิมนะครับตอนนี้ก็เป็น เจ็ดสิบ ล้านยูโรแล้วแล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกสูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรได้ซึ่งมีแนวโน้มครับที่การเรียกเรื่องของเม็ดเงินในการย้ายของเซสโก้จะสูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นะครับและนี่ครับก็คือปัญหาที่หลายๆทีมจะต้องเจอนะครับเกี่ยวกับการทุ่มเม็ดเงินมหาศาลในการดึงตัวนักเตะรายนี้ถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยแสดงความสนใจนะครับขณะที่เดลิเมลครับมีการรายงานกันออกมาว่าเรอัลมาดริดได้มีการส่งแมวมองมาดูฟอร์มอดัมวอร์ตันกองกลางของคริสตัลพาเลซนับตั้งแต่นักเตะหายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็กลับมาลงสนามได้ตามปกตินะครับว่ากันว่าหัวหน้าแมวมองของทางเรอัลมาดริดชื่นชอบกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ได้มีการส่งทีมงานเนี่ยมาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเป็นระยะระยะในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับนอกจากเรอัลมาดริดที่แสดงความสนใจแล้วนะครับอดัมวอร์ตันยังเป็นที่สนใจของแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลก็แสดงความสนใจกองกลางรายนี้เช่นกันนะครับแล้วก็ในรายของมาเตโอเรเตกีนะครับศูนย์หน้าของอตาลันตา มีรายงานล่าสุดจากบุนโดเดปอร์ติโวนะครับระบุออกมาว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาการคว้าตัวศูนย์หน้ารายนี้เช่นกัน ซึ่งศูนย์หน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ครับกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเข้าตามิเกลอาร์เตต้าแล้วก็สโมสรอาร์เซนอลเป็นอย่างมาก เจ้าตัวมีผลงานที่น่าประทับใจในช่วงฤดูกาลนี้ครับยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู พร้อมกับแอสซิสต์อีก สี่ ครั้งจากการลงสนาม ยี่สิบห้า นัดในลีกอิตาลีนะครับ โดยที่ถ้าเกิดอาร์เซนอลสนใจ อาร์เซนอลอาจจะต้องมีการยื่นอย่างน้อยๆเนี่ย หกสิบ ล้านยูโร ในการดึงนักเตะรายนี้ไปเสริมกองหน้าในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ตามการประเมินล่าสุดเรื่องของเม็ดเงิน ส่วนแบ็คขวาของบาเยิร์นอย่างซาชาโบเอนะครับ ที่เคยมีข่าวกับทีมชั้นนำมากมายในช่วงปีที่ผ่านมาครับ แบ็คขวารายนี้ครับก็เตรียมย้ายออกจากทีมนะครับ ตามรายงานจากฟลอเรนเพนเบิร์กบอกว่าแข้งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ลงเล่นตัวจริงไปเพียงแค่ ห้า นัดในทุกรายการฤดูกาลนี้นะครับ โดยที่นักเตะเนี่ยก็พร้อมที่จะแยกทางกับสโมสรณปัจจุบันบาเยิร์นเองก็พร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้เช่นกัน หากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นกันเข้ามานะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยโบเอก็มีข่าวกับทีมชั้นนำในยุโรปมากมาย ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็เคยมีข่าวกับแมนยูด้วยนะครับ แล้วก็อนาคตของนักเตะรายนี้ก็มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆในช่วงซัมเมอร์ และดูเหมือนว่าทางกบานีเองก็ไม่ได้มองว่าโบเอเป็นนักเตะคนสำคัญในแผนการทำทีมของเขาอีกด้วยนะครับ นี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะที่เอามาฝากกันครับ แฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้